พระขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระขวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัปสันเนหินาทัสสะ สาเสนสาธุสัมมะเต αι, อัะมะนุ์เสหิสถากิพิสาคาลิพิปาลิสานันจัตดสันนะมะหิงสายะจะคุตติดดยายันทเทเสสิมหาวีโลปริตตันตัมทนามาเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อมนุ์เสหิสทากิพิสาาลิพิปะลิสานันจัตสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายันทเทเสสิมหาวีโลปลิตตันตัมทนามเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อมนุ์เสหิสภากิพิสาคาลิพิปะลิสานันจะตสันนะมะหิงสายะจะคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปรลิตันตัมทนามเหอปปสันเนหินาทัสสั สาเสนสาธุสัมมะเต αι, อะอมะนุสเสหิสถากิพิสกา,าลิพิปลิสานันจัตัดสันนะมะหิงสายะจักคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปริตตันตัมธนามาเหอัปปสันเนหินาทัสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อมนุ์เสหิสทากิพิสาคาลิพิปะลิสานันจัตตสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปลิตตันตัมทนามเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อมนุสเสหิสภากิพิสากาลิพิปลิสานันจะตัดสันนะมะหิงสายะจกคุตติยาันเทเสสิมหาวีโลปลิตตันตัมธนามเหอัปสันเนหินาทัสสั สาเสนสาธุสัมมะเต αι, อะอมนุสเสหิสทากิพิสากาลิพิปลิสานันจะตัดสันนะมะหิงสายะจักคุตติยายันเทเสสิสมหาวีโลปริตตันตัมธนามาเหอัปปสันเนหินนาทัสสะ สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อัมนุ์เสหิสทากิพิสาคาลิพิปะลิสานันจัตตสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายันเทเสสิสมหาวีโลปลิตตันตัมทนามเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อมนุสเสหิสถากิพิสากาลิพิปลิสานันจะตัดสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายนันเทเสสิสมหาวีโลปริตตันตัมธนามเหอัปสันเนหินาทัสสั สาเสนสาธุสัมมะเต αι, อัมนุ์เสหิสภากิพิสาคาลิพิปะลิสานันจัตสันนะมะหิงสายะจะคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปริตตันตัมทนามเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อัมนุ์เสหิสทากิพิสาคาลิพิปะลิสานันจัตตสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปลิตตันตัมทนามเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อมนุสเสหิสทากิพิสกา,าลิพิปลิสานันจะตัดสันนะมะหิงสายะจะคุตติยายันเทเสสิสมหาวีโลปริตตันตัมธนามเหอัปสันเนหินนาทัสสะ สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อัะมะนุ์เสหิสถากิพิสากาลิพิปะลิสานันจะตัดสันนะมะหิงสายะจะคุตติยายันเทเสสิสมหาวีโลปรลิตันตัมทนามาเหอัปปสันเนหินาทัสสะ สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อัมนุ์เสหิสทากิพิสาาลิพิปะลิสานันจัตสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปลิตตันตัมทนามเหอัปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อมนุสเสหิสภากิพิสากาลิพิปลิสานันจัตัดสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปลิตตันตัมธนามาเหอัปสันเนหินาทัสสั สาเสนสาธุสัมมะเต αι, อัะมะนุ์เสหิสภากิพิสาคาลิพิปัปิสานันจัตดสันนะมะหิงสายะจะคุตติยายันทเทเสสิมหาวีโลปริตตันตัมทนามาเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อัมนุ์เสหิสทากิพิสากาลิพิปะลิสานันจัตสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปลิตตันตัมทนามเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อมนุ์เสหิสถากิพิสากาลิพิปะลิสานันจัตตสันนะมะหิงสายะจะคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปริตตันตัมทนามเหอปปสันเนหินาทัสสั สาเสนสาธุสัมมะเต αι, อัะมะนุ์เสหิสถากิพิสกา,าลิพิปัลิสานันจัตสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปริตตันตัมทนามาเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, อัมนุ์เสหิสทากิพิสาคาลิพิปะลิสานันจัตตสันนะมะหิงสายะจกคุตติยายันเทเสสิสมหาวีโลปลิตตันตัมธนามเหอัปปสันเนหินาทัสสั สาสเนสาธุสัมมะเต αι, ออมนุสเสหิสถากิพิสกา,าลิพิปลิสานันจัดตัดสันนะมะหิงสายะจะคุตติยายันเทเสสิมหาวีโลปริตตันตัมพนามเห